สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นเอ็ดก้าและผมจะชนะให้ได้ทั้งหมดสามครั้งสามครั้งนะครับ ต้องเป็นที่หนึ่งสามครั้ง ถึงจะชนะ challenge เนี่ยไปตาแรกเลย มาแล้ว
This is so lame.
ค่ะ อยากแต่พวกเดียวมา อุ้ยเอ็ดก้าไล่ ถ้ามาดิ มีคู่มือแล้ว มีคู่มือจุดกระโดดด้วย เอ้ยตัวผมชอบ
Leave me alone.
โอ้จะมาหาไอ้ตัวนี้ เปิดหมวกก่อนเพื่อความ คล่อง โอ้เกมนี้มาก เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้เด็กผม หรอกครับเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหน แพ้ ต้องเอาใหม่ ต้องชนะสามครั้ง มาแล้ว มาแล้วด้านล่างนี้ได้ไหม อุ้ยมีคนถืออันนึงอ่ะ อย่านะ เปิดคู่มือ อุ้ยมีโบอยู่ตรงนู้นนั้นเราเล่นนี้ อืมเล่นตัวนี้ได้ ติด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  ไม่เจอคนเลยตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คู่มือจะกระโดดมาเลยครับ อย่าอย่า มาอีกแล้ว เกือบ เกือบชนะแล้วเกือบได้แล้วเอาไม่เกือบเลย เหมือนเมื่อกี้ ต้องได้ที่หนึ่ง มาแล้ว
This is so lame.
ไอุ้ยเจอไอ้ผู้หญิงตัวกลาง มาดิมาดิมาดิไอ้กะมาดิ ตายโคตรเร็ว เอาจริงแล้วครั้งเนี้ย ให้มาเปิดโหมด เปิดโหมดฉากไฮไลท์ มาเองแตกหนึ่ง แต่นักฆ่า
I could do this if I wanted to.
มา เราจะขึ้นบนนี้อืม แย่ง ทีม เฮ้ยเจอไอ้ตัวนี้ อุ้ย
Get away from me!
โจมตีเลยเลย ไม่กระโดด ตอนนี้เรากระโดดไม่เป็นเลย เออบุ๊บคิดว่าฉันกระโดดไม่เป็นเหรอคิดว่าฉันกระโดดไม่เป็นเหรอ ขอบใจนะครับ เฮ้ยตอนนี้ถ้าเราตายเราจะอันดับห้า ก็เราเอ้ยเจอเอลปริโม เอลปริโมเองจะไปทาง เจอกันแล้ว ไอ้ ได้มาเยอะมาก เออไปคู่มือกัน เฮ้ยอย่ามาตรงนี้ไม่อยากมา เจอไอ้ตัวนี้ มามาเลยมาเลยมาเลย ชนะหนึ่งครั้ง โอเค มาเลยสองครั้งกันต่อ โอ้โคตรยากเลย challenge นี้ ไปก่อน มา
This is so lame.
ไป กัน เยอะเราเอาตรงนี้ก็ได้ เจอคน เรามาเอากล่องตรงนี้ก็ได้ เอ้ยเจอคนโอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วคู่มือ คนนี้สวยสวยมาตรงนี้ดิ อ้าวไม่นะ โอเคคุณ อะไร ชนะหนึ่งครั้ง ชนะที่สองต้องได้ มาแล้ว
I could do this if I wanted to.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไร แกมาอยู่ในระบบสุริยะครับ ในระบบสุริยะเลย ตัวนี้ก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ รำคาญหน่อย เนี่ยมานี่ กระโดดแต่เรากระโดดทำไมก็ไม่รู้ไอ้เรื่อง โอ้โห เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แตกเนาะ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามา อืมแตกอันดับสาม โอเค โอเคแล้วผมเพิ่งชนะได้แค่หนึ่งครั้งครั้งที่สองต้องมาครั้งนี้ไปเลย มาแล้ว
This is so lame.
แล้วเกม เอ็กซ์ทำอะไรอยู่ จะไม่เข้าไปด้วยเออโหดสปาร์ตา จะไปเก็บเด็กนั้น อย่ามาหาเรื่องครับผมบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  เอ้า ไอเอ็ดก้า ทำไม ที่สองต้องมาที่เราต้อง ได้ อืมแพ้ชัวร์ใช่ไหม
I could do this if I wanted to.
ไปเก็บนะ อย่างน้อยต้องมีหนึ่งคน ถึงจะชนะคนอื่นได้ หมดเลย เฮ้ยมีไอ้นี่มันใกล้แต่งมันมีคนมานะ เหมือนกับดักมากกว่า แต่ต้องรีบแฮะ โอเค ไปต่อ เจอแล้วเจอเลย เอ้ยเจอไอ้ โบ เดี๋ยวเรา ไอ้เอ็งเซ็ต อุ้ยโบ มากมา มันคือยาพิษ ตัวที่ข้างเรา เอ้า ตอนนี้ผมเดี๋ยว ตายเลย ไม่เอาใหม่แล้วต้องชนะสามครั้งผมชนะแค่หนึ่งเอง ไปต่อ มาแล้ว
I could do this if I wanted to.
กว่าจะมาตรงนี้ได้มันนานนะ เอามันผ่านมาได้แล้วเย้แล้ว เย้แล้วเร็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 ว ไม่ ไอเอ็กซ์ต่อย ต้องเอาใหม่
I could do this if I wanted to.
ได้มาสักอัน เอาตรงนี้แล้วกัน โอ้ ผมเจอคน ขอเล่นหน่อยนะครับ เอ้ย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  โอ้ดิ้งไม่ทัน งั้นผมขอชนะแค่สองครั้งก็พอนะเพราะ challenge นี้ยากมาก โอเค ไปเลย มา
I could do this if I wanted to.
โอ้ทำไมต้องมา ของด้วย เพราะฉะนั้นก็มาละรีบก่อน ขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง เห็นพี่โมก็สนุกนะ ไปด่าแล้วโคตรไหนต้องเปิดคู่มือ ต้องเปิดคู่มือ เฮ้ยเราไม่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยละเมิดละเมิดละเมิดครับ แหกแล้ว อันดับสี่ไม่ก็อันดับห้า โดนตบบอกไม่โดนโอ้โดน อืมไปต่อ
This is so lame.
ตรงนี้ ของตรงนี้อีก เรียบร้อยหมดแล้วของหมดแล้วตรงนี้ เราไปเก็บกล่องอย่างเดียวดีกว่า พอคนพอเหลือคนสุดท้ายเราก็ค่อยไปซัดกับมัน โอเค เตรียมละสองอย่าง ไหนกล่องนะ ขอสักกล่องขอสักกล่อง อย่าเกิน อย่าอย่าอย่าไม่อยากเกินไป โอ้โห แผนการหนีไม่ได้ผล ไม่ได้ผล คือหนีทันอืม เห็นนะ เองคิดว่าฉันตาบอดกล่องหมดแล้วหรือไงเนี่ยเฮ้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 ยเย็นแล้วเย็นแล้วพวกเองพวกเองมาตรงนี้กันทำไม โอ้พื้นที่มันหมดแล้วสินะอบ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  อบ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 อืมที่หมดพื้นที่หมดอย่า อย่าไปทางนั้น เปิดเปิดเลยเปิดรีบเปิดรีบเปิดก่อน เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายอยากตาย ไม่มีกล่องอยู่ด้านนอก แต่พี่ เอ้ยมันเปิดหมดแล้ว ไม่มีกล่องแล้ว ไม่มีกล่องเหลือเหลือห้าเหลือหกคน อย่าเพิ่งตายตอนนี้พื้นที่แค่นิดเดียวเราก็ยังสู้ได้ทำไมพื้นที่มันน้อยจังนั่นไงว่าแล้วทำไมทุกคน ทำไมมีคนน้อยจัง เฮ้ยทำไมมีคนแค่สามอีกคนนึงอ่ะ เอาอีก อีกสองคน อีกสองคนอยู่ไหน ยากฉันยากสรุส เป็นส่วนสิโอ้ตายแล้ว เจอเอ็ดก้าอีกตัวหนึ่ง อย่า อย่าโจมตีผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็ดก้าเอ็ดก้าอีกแล้ว เหลือแค่สามตัว เฮ้ย เย่ตัง เคล็ดลับของผมคือจะไปซ่อนในหญ้าพอคนสุดท้ายมา
I could do this if I wanted to.
ผมก็ จะ จะขอต่อยก่อน มีของหลายกล่องอ่ะ เอาหมดแน่นอน มาทับตรงนี้ อย่าเจอนะอย่าเจอนะ ซ่อนเนียนเธอ เก็บได้แล้ว เรามีแผนการหนีอยู่สองแล้ว อยู่นิ่งๆอืมอย่ามาทางนี้ โอเคโอเคแย่แล้ว แย่แล้วไอ้ ไปเอ็งมาทำไมความรัก เดี๋ยวเรามันเห็นกันหมดแล้วใครชอบ ไปทางอื่นเลย หลบเบรกก่อน รถยาอย่าอย่า อย่าเล่นตุกติก เฮ้ย เฮ้ยอย่ามาอย่าเตะมันตายเลยเตะมันตายอืม
So awesome.
ฆ่าสักหนึ่งคน โอ้โอ้ no หลบก่อนเลยหลบนี่ เหลือสิเหลือห้าคน ที่เหลือสี่แบบไม่รักผมเหลือสี่คนละ ได้ skill ขั้นเทพมาแล้ว เฮ้ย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 อืมแตกแล้ว ผมรวบรวมถ้วยได้โคตรเยอะเลยตอนนี้มีหนึ่งร้อยเก้าหกแล้ว โอ้ยมันไหร่ฉันจะชนะเนี่ย
This is so
แล้ว ไอโปโค่ เฮ้ยไอเอ็ดก้ามันจะแย่งเราไปหมด เออ ก่อน ปลอดภัยชัวร์ อย่ามาเจอฉัน ฉันที่จะ จะไปไหน ไอ้ยามันเจอ ไม่เล่นด้วยนะไม่เล่นด้วยนะ นั่นไง เอ้ยไม่ใช่มาดิ มาดิ อืมอันดับสี่เตือนตกหัวเยอะ มาอีกครั้ง
This is so lame.
ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนะถ้าผมแพ้ผมก็แพ้ challenge นี้ ผมซ่อนตรงนี้ เราชาร์จไปเลยเราต้องหนีด้วย เฮ้ยเองอย่าคิดนะอย่าคิดที่มาซ่อนตรงนี้ อย่าคิดเองจะมา เดี๋ยวเราผมไป challenge